สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก สวัสดีปีใหม่อีกรอบ <laughs> มื้อนี้มาออกหาผึ้งแล้วครับ มาได้มื้อนี้เด้อพี่น้องมื้ออื่นหมอนัด <laughs> ได้ไปโรงพยาบาล มากับไอ้กบสองคนครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเฮาสิพอบ่ ถ้าเห็นก็จะเป็นผึ้งครั้งแรกของปีใหม่เลยครับพี่น้องปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวไปลุ้นกันสิเห็นบ่ก็มีโตอยู่แถวนี้แหละครับเนี่ย กินดอกสาบเสียคือเก่า ไปบรรยากาศดีครับ โอ้ ขอให้มันมัน หลังจากเบิ่งโตอยู่ตรงนั้นเด้อพี่น้องไอ้กบพาลงมาดักตัวมันนะครับ มันลงมานี่สั้นวะ ผมยังบ่เห็นเด้อพี่น้องเดี๋ยวมั่วกันเบิ่งก่อน เพื่อจะพอ <laughs> เพิ่งหางหรือเปล่า <laughs> ไป ตอนนี้กำลังมุ่นหาเด้อพี่น้อง มั่วอยู่นะครับผมยังบ่เห็นทิศทางที่แน่นอนเลย มาดูดอกนี่ครับ ดอกเป้าเนาะมีตัวอยู่ตัวหนึ่งนี่แหละ ยืนเบิ่งอยู่นี่จากหายไปเสียแล้วบ่รู้ จะดูกันเขาสิเห็นบ่ ไอ้กบว่าน่าจะอยู่ในนี้สั้นวะ เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่ง ขอให้เห็น <laughs>
มันโคตรมันคือ
ไปพี่น้อง มุ่นมั่วกันไปก่อนครับ
เสียราคา
บ่รู้ว่าเพิ่งอยู่ทางนี้บ่เด้อ เดี๋ยวจะมั่วไป ข้อควรระวังก็คือ
เต็ม
นี่แหละครับถั่วขนทองนี่แหละพี่น้อง อู้พี่ สั่งได้เด้อครับเนี่ยโลละสองหมื่น ขนนี่เลี่ยมยุบๆเลยงามขนาดครับ
ห้าสิบก็เอาอยู่เนาะ ยังเบิดเนี่ย
อยากมีโชคลาภก็ได้ไปก็เอาไปเกี่ยกับที่นอนพี่น้องแล้วก็นอนทับวู้คักๆเลย
เอามาแล้วที่ด่าเนี่ย
ไป ลุยกันต่อพี่น้องไอ้กบพาผมมุดมา ดงถั่วขนทองล้วนๆครับพี่น้องพูดอ่ะ แมนเบิร์ดพูดอ่ะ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  พูดอ่ะ ใส่ทั้งนั้นเลย โคตรอันตราย <laughs> โอ้ เดี๋ยวเบิ่งตัวมันก่อนพี่น้อง มุนไปมุนมาฟุกแล้วพี่น้อง อู้บักใหญ่เลย ให้กบเป็นคนเห็นเด้อ
ห่างกันเลยวะ เด็ก
โอ้
โอ้ย
ทิศทางมันบ่แม่นมานี่เด้อพี่น้องอู้เด้อ ทิศจังไดสิเห็นทางงามๆชัด
หมุนจนทุก
ๆมุนจนฟุกอีหลีว่ะ โอ้เพียไอ้กบเพียเพียเพีย ทั้งพี่เพีย เดี๋ยวพาไปเบิ่งหางผึ้งพี่น้อง เดี๋ยวให้ไอ้กบจัด มันขึ้นต้นไม้บ่ได้ <laughs> อู้มันมีหัวน้ำพี่ไอ้กบอู้ขาวดิเนี่ย อู้เหรอพี่น้อง รังแรกของปีหกหก
สูงสูงสูง สูงได้ครับ
โอ้ ขอให้ขาวนะพี่น้อง ตึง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  คัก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 ไป เดี๋ยวมุ่นกลับออกไปเอาของ มาลุยกันพี่น้อง เดี๋ยวเราจะ อยู่ข้างล่างให้ไอ้กบขึ้นไปตัด <laughs> หมอสั่งห้าม บอยขึ้นต้นไม้เด้อพี่น้อง ไปคักคัก เดี๋ยวลองลนตั้งแต่ทางล่างพี่น้องเดี๋ยวให้ไอ้กบตอกถอยขึ้นไปเนาะ ดูว่าจะมีอะไรบ่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมหนีบกล้องก่อน
อาจะมีรุ่นนี้หัวน้ำสองทางครับ
น้ำห้าโลครับทางนี้
น้ำสองฝั่ง
ตลอดคอนครับ คัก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 
เออประวัติหัวน้ำรามคอนน่าจะมาอีกแล้วครับ
ดีบุดี มีแต่หัวน้ำครับ หยอดหัวน้ำเบิดครับบ่หยอดหังเลย กล้องไป เดี๋ยวพี่น้องลอง ควันใส่ผมก่อนด้วย ไง
ฮอตที่ละ ยาวแบบนี้ ไม่ ตัวใหญ่ก็เลย
ตัดไม้มาให้ผมเลยครับ
ฮะ
บ่ถึงครับ ควันบ่ฮอดทางผึ้งพี่น้อง เดี๋ยว ตัดไม้กันอยู่ บ่ต้องยาวหลายครับไม้กบ เสียบ โอเค
จะได้ขึ้นวะเนาะ
โอ้เขาจะหน่อยพี่น้อง
จะได้ขึ้นวะเนาะว่าแล้วที่คือกันเบิด
โอ้
ผมจะได้สู้แล้วครับ เชื่อที่ไม่ได้ขึ้น ผมจะสู้เอาไว้น่ะ
หมูมีอะไรพี่น้อง มาไอ้กบตัดไม้มา
โอ้
ครั้งแรกของปีหก ไล่ผึ้ง <laughs> พูดเหรอพี่น้อง
ว่าสิบ่ได้สูตรบ่ได้สูตรว่าน่ะ
ต่อแล้วสิครับ
บ่
หยุดเลยครับมันที่ตอดผม ผมไม่ได้ใส่หยัง อ่ะเอากระสิเบิงไอ้กบสู้เอาหางผึ้งพี่น้องเอาขี้ผึ้งเด้อ <laughs> โอ้อุตส่าห์ว่าเห็นไหม โอ้
มาสิข้านเลยเนาะบัด
อู้เอาเทด้วยเนี่ย ตอดว่ะพี่น้อง
ผ้าบางๆไม่รู้ เพิ่งห่างๆ
ขนาดเพิ่งหางด้วยเนี่ยตอดผมไหม สู้ครับสู้ด่วนครับ ตอดครับ
โอ้เสือเล่นขวัญแบบนั้นแล้ว
บ่ได้ครับ
โอ้หลุงไฟแล้ว จะกินขนมแล้ววะบัดนี้
โมเมนแล้ว ผมอยู่ในควันเด้อพี่น้องเพิ่งตอด
มันลงมาจาก ดีกว่าครับดีกว่า เลี้ยงครับ
ปิดหน้าก่อนพี่น้อง กลัวบ่ได้แล้ว
ผมยังไม่เห็นย่านอะไรเลยครับ
บ่ย่านแล้วจัดเต็มปานนั้นน่ะ สุเพิ่งพี่น้องอ่ะ เบิ่งกัน หลังเลขปีหก
ขึ้นไม่ยากครับ ก่อนผมไปใช้
จูดอีกไหม
วันให้ผมเด้อ อื้อหือ
ตีหังมันขาดเลยไอ้
โอ้โหขาวจั๊วะ
ฟาดเอาครับฟาดเอาครับฟาดเอาฟาดหังมันน่ะแมนครับนั่นแหละ ขาวจ้าเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เฮ้ยล่ะลงมาแล้วไอ้กบหัวน้ำสิบลงเนี่ยน่ะ มันคือบ่อบิวะ อ่าลงแล้วครับหัวน้ำห้าสิบโล
หัวเออ้
โอ อ๋อ โอ้มันคือบูบิวะ
เหนียวจังอะปกตินายกว่าเพราะ
เมน อ้าวลงแล้วพี่น้อง เอาให้เบิดนะครับ
ยังไงก็ไม่หนีครับไม่โดนควน โอ้ย โอ้โหมันดี คุณพัง
ได้มาแล้วครับ
อยู่ในนั้นนะ
ผึ้งหาง
ตัวเดียวก็ไม่มี
ครับนี่ผลงานของเราครับมื้อนี้ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ตัวอ่อนไม่มีเลยครับใส่แต่น้ำ
โอ้ใส่น้ำมึงมันรูดเอาส้นเลยฮะ
ไปพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปต่อถ้าบ่ได้ยังไงครับจบคลิปครับ ผึ้งหางแรกของปีใหม่ <laughs> งึดหลาย